แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่ทางคุณทักษิณพูดเอาไว้น่าสนใจแล้วเชื่อได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าจะได้เห็นในปีนี้เลยเหมือนกันนอกจากการจัดการปัญหากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วคือการปรับลดค่าไฟครับคุณทักษิณประกาศชัดเจนเลยฮะบนเวทีของการปราศัยศึกเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายค่าไฟปีนี้จะลงมาเป็นตัวเลขสามนะครับไม่ใช่เลขสี่คือปัจจุบันนี้ค่าไฟบ้านเราเนี่ยอยู่ที่สี่บาทสิบห้าสตางค์ต่อหน่วยคุณทักษิณบอกว่าในใจเนี่ยอยากเห็นสามบาทห้าสิบแต่อาจจะได้สักสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยครับซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสสอบถามคุณอิสเรศฮะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยภาคเอกชนมองอย่างไรต่อโอกาสที่ไทยเราจะปรับลดค่าไฟจากปัจจุบันสี่บาทสิบห้าสตางค์เนี่ยลงมาเหลืออยู่สามบาทเจ็ดสิบต้องปีนี้ด้วยนะเพราะคุณทักษิณประกาศเอาไว้ปีนี้เลยคุณอิสเรศรองประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่าเป็นไปได้แล้วทำได้แน่ฮะถ้าต้องการจะทำจริงๆนะครับถามว่าทำไมถึงมองว่าทำได้แน่อย่างแรกก็คือราคาพลังงานเนี่ยมันมีแนวโน้มปรับตัวลดลงโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี ครับส่วนที่สองถัดมาครับคุณอิสเรศบอกว่าแนวทางในการทำให้ค่าไฟบ้านเราถูกลงเนี่ยมีถึงสี่แนวทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการไปหาเชื้อเพลิงตัวอื่นมาทดแทนก๊าซธรรมชาติซึ่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนโครงสร้างราคาไฟฟ้าบ้านเราเลยนะครับส่วนที่สองก็คือการอนุญาตจากทางภาครัฐในการให้ภาคเอกชนบ้านเรือนสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้และพอใช้ไม่หมดก็สามารถขายให้กับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.ได้ด้วยส่วนที่สามเป็นเรื่องการบริหารจัดการหนี้ของทางกฟผ.เองส่วนที่สี่คือเรื่องของการหั่นกำไรบางส่วนของการไฟฟ้านครหลวงและว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการดูแลท่อส่งต่างๆนะครับทีนี้ส่วนสำคัญที่สุดของสี่แนวทางที่คุณอิสเรศบอกมาเนี่ยคือแนวทางที่หนึ่งกับสองฮะการจัดหาเชื้อเพลิงมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทนก๊าซธรรมชาติมีเชื้อเพลิงตัวอื่นที่ถูกกว่าโดยเฉพาะเชื้อเพลิงที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียน renewable ฮะไม่ว่าจะเป็นลมไม่ว่าจะเป็นแดดครับส่วนที่สองถัดมาก็คือการเปิดโอกาสให้กับภาคเอกชนตลอดจนบ้านเรือนสมมุติว่าเขามีการติด solar roof ไปแล้วเนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้ามาได้จากนั้นใช้ไม่หมดสามารถขายส่วนที่เหลือให้กับการไฟฟ้าได้ด้วยแล้วไม่ได้มีเพียงแค่ solar roof เท่านั้นต้องอนุญาตให้ง่ายแล้วก็สะดวกในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็น solar floating ซึ่งเราเคยเห็นใช่ไหมครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ลอยอยู่เหนือน้ำโดยเฉพาะตามเขื่อนต่างๆหรือบ่อน้ำขนาดใหญ่ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถรับแสงแดดได้อย่างเต็มที่แล้วก็เยอะด้วยหรือแม้กระทั่งการทำโซลาร์ฟาร์มก็ตามครับแล้วถ้าเกิดสามารถทำตรงส่วนนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนที่ทางด้านของการไฟฟ้าก็ดีหรือแม้กระทั่งบรรดาการไฟฟ้า ส่วนต่างๆหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าซึ่งต้นทุนมันสูงฮะแล้วทุกคนก็มีส่วนในการช่วยการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยก็จะช่วยกดค่าไฟให้ถูกลงมาเพราะโครงสร้างค่าไฟของบ้านเราปัจจุบันนี้คุณผู้ชมลองหยิบบิลค่าไฟเดือนล่าสุดมาดูฮะมันจะมีสามส่วนหลักๆที่ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้ส่วนแรกเนี่ยก็คือค่าไฟฟ้าฐานส่วนที่สองคือค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที ส่วนที่สามก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต ที่เก็บอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากค่าไฟเนี่ยต้องเก็บจากสินค้าและบริการแล้วค่าไฟมันก็เป็นสินค้าและบริการฮะก็เลยโดนเก็บแวตไปด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คำถามก็คือแล้วการไปปรับเปลี่ยนเรื่องของเชื้อเพลิงให้ได้หรือแม้กระทั่งบรรดาเอกชนบ้านเรือนสามารถช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้แล้วพอเหลือปุ๊บการไฟฟ้ารับซื้อมาเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับส่วนไหนมันจะไปเกี่ยวข้องกับหัวใจของโครงสร้างค่าไฟโดยตรงเลยครับนั่นก็คือค่าไฟฟ้าฐานคุณผู้ชมฮะเพราะค่าไฟฟ้าฐานณปัจจุบันนี้เนี่ย เขากำหนดมาอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยคุณผู้ชมครับแล้วเขาจะมีการทบทวนเนี่ยนานๆครั้งนานแค่ไหนประมาณ สามถึงห้า ปีกว่าจะมีการทบทวนฮะแต่ส่วนที่จะมีการผันแปรไปค่อนข้างถี่นั่นก็คือทุกๆสี่เดือนคือค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที ซึ่งปัจจุบันนี้ลดลงมาอีกนิดนึงในงวดล่าสุดคือนับจากมกราคมถึงเมษายนหกแปดลงมาอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยครับความหมายคืออะไรคือถ้าจะปรับลดค่าไฟลงมาให้เหลืออยู่สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยได้ตามที่คุณทักษิณประกาศเนี่ยมันต้องลดทั้งคู่ฮะทั้งค่าไฟฟ้าฐานด้วยทั้งค่าไฟฟ้าผันแปรด้วยซึ่งสองส่วนนี้ในส่วนที่มันเหมือนกันอยู่เนี่ยมันจะมีค่าเชื้อเพลิงเนี่ยแหละครับกับเรื่องของค่าซื้อไฟฟ้าตลอดจนค่าใช้จ่ายตามนโยบายของรัฐแล้วค่าไฟฟ้าฐานส่วนหนึ่งที่มันหนักพอสมควรเนี่ยมันก็คือต้นทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าด้วยแต่หนักสุดก็คือค่าเชื้อเพลิงนั่นเองเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจำเป็นต้องหาไฟฟ้าที่มีการผลิตนอกเหนือจากการใช้ก๊าซธรรมชาติแล้วเป็นการผลิตโดยใช้พลังงานหมุนเวียน renewable เพราะต้นทุนมันจะถูกกว่าแล้วสุดท้ายค่าไฟปลายทางมันก็จะถูกตามลงมาด้วยดังนั้นคุณอิสเรศรองประธานสภาอุตสาหกรรมเชื่อว่าถ้าจะทำทำได้แน่ฮะเพราะโดยโครงสร้างของการกำกับดูแลเนี่ยผมขอย้อนไปนิดเดียวอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับทางเทคนิคนิดนึง คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำกันได้ไหมช่วงปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยมีการถกกันอยู่พอสมควรแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรถึงบทบาทหน้าที่เรื่องของการซื้อไฟฟ้าตกลงเป็นกพชหรือกกพกันแน่ สองหน่วยงานนี้แตกต่างกันยังไงกพชเนี่ยคือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมีนายกเป็นประธานฮะอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งคุณอิสเรศบอกว่า คนที่ใหญ่ที่สุดใหญ่สุดเลยก็คือกพช.คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งเป็น policy maker คนกำหนดนโยบายกำหนดนโยบายมาให้กับกกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขาได้เป็น regulator ในการไปกำกับดูแลต่อกับสามการไฟฟ้าต่อไปฮะเพราะฉะนั้นถ้านโยบายกำกับมายังไงเชื่อได้ว่าสุดท้าย regulator ก็ต้องทำตามอยู่ดีดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลถ้ารัฐบาลจะทำรัฐบาลทำได้แน่นอนเอกชนเชื่อมั่นอย่างนั้นฮะเดี๋ยวจับตาดูคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ เอาละด้านหนึ่งแม้ว่าเราเนี่ยจะมีการแบ่งเรื่องของค่าไฟแต่ละประเภทมีทั้งหมดแปดประเภทเก็บไม่เท่ากันแล้วที่จะแพงหน่อยเนี่ยจะเป็นของกลุ่มธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมส่วนของภาคครัวเรือนบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าไฟเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติด้วยเพราะนักลงทุนเวลาเขาจะมาลงทุนเขาก็ต้องกางดูเหมือนกันฮะค่าไฟประเทศนั้นเป็นยังไงค่าไฟประเทศนี้เป็นยังไงค่าไฟเมืองไทยเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ในละแวกเดียวกันนี่แหละอย่างทางด้านของภูมิภาคอาเซียนก็ต้องเปรียบเทียบกันแล้วค่าไฟของไทยเทียบเวียดนามเทียบอินโดนีเซียเทียบฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างบวกเข้ากับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เขาจะได้บวกเข้ากับเรื่องของกำลังซื้อในประเทศบวกเข้ากับสิทธิประโยชน์ต่างๆว่าประเทศนั้นมีการทำเอาไว้กับประเทศคู่ค้าอย่างไรในการผลิตสินค้าเสร็จส่งสินค้าออกไปขายเพราะฉะนั้นค่าไฟมันก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นำไปประกอบการพิจารณาจะลงทุนหรือไม่ลงทุนด้วยแล้วเกิดการเปรียบเทียบกับประเทศอาเซียนอย่างแน่นอนดังนั้นยิ่งค่าไฟถูก ประเทศนั้นจะยิ่งได้เปรียบในการดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศของเขาเองนะฮะนี่จึงเป็นเรื่องใหญ่คุณผู้ชมฮะนอกจากช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายได้แล้วยังเกี่ยวข้องกับการดึงดูดการลงทุนของต่างชาติเข้ามาด้วยอ่ะรอลุ้นกันฮะจะได้เห็นงวดไหนของปีนี้เนื่องจากการกำหนดค่าไฟโดยค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที เนี่ยเขาจะมีการกำหนดมาเป็นงวดงวดงวดหนึ่งก็คือสี่เดือนอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นงวดแรกของปีนี้คงไม่เปลี่ยนละคือนับจากมกราคมถึงเมษายนหกแปดแต่งวดที่สองล่ะคือนับจากพฤษภาคมถึงสิงหาคมหกแปดจะปรับลงมาได้เหลือสามบาทเจ็ดสิบไหมหรือไปรอลุ้นงวดที่สามคืองวดสุดท้ายของปีหกแปดเลยคือนับจากกันยายนถึง ธันวาคมหกแปดอันนี้เดี๋ยวรอดูฮะเพราะถ้าจะทำรัฐบาลจะสามารถเดินหน้าแล้วก็ทำได้ทันทีเหมือนกันอ่ะแต่เชื่อว่าทำได้แน่นอนถ้าเกิดจะทำนะครับแล้วก็อยากจะเห็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่ลดค่าใช้จ่ายให้คนไทยได้ทั้งประเทศจริงๆฮะ